Der Fluss น้ำคลองนะคะ มันจะมีไอ้ไหล น้ำไหลไปด้วยนะคะ เราจะเรียกว่า der Fluss เหมือนน้ำคลองนะคะ น้ำคลอง น้ำคลองเนาะ ไม่ใช่น้ำเขื่อนนะคะ น้ำคลอง น้ำเขื่อนจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ อันนี้น้ำคลองจะเป็นคลองนะคะ Der Fluss Der Fluss น้ำคลองนะคะ ดูฤดูใบไม้ผลินะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ก็เหลืองๆแล้ว ใบไม้ก็จะร่วงนะคะ มันเป็นฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้ร่วงเต็มถนนเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ก็สีเหลืองอร่าม พอเข้าหน้าหนาวต้นไม้ก็จะนอน พอฤดูร้อนเขาก็กลับมาอีกครั้งนะคะ เห็นไหมใบไม้ร่วงเต็มถนนนะคะ Herbst ฤดูใบไม้ผลินะคะ Herbst ฤดูใบไม้ผลิ อันนั้นจะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ภาษาเยอรมันเรียกว่า Die Kirche Die Kirche โบสถ์นะคะ Die Kirche Die Kirche โบสถ์ Die Kirche โบสถ์ ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆ